คอลลาเจนที่ดี
ต้องดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย
ใหม่ Well U Collagen คอลลาเจนที่ออกแบบมาเพื่อการดูดซึม รวมพลังจาก 6 สารสกัด เพื่อมอบการดูดซึมที่ดีกว่า
เพื่อช่วยดูแลกระดูกให้อยู่
เพื่อสร้างรากผมให้อยู่ เพื่อช่วยเสริมผิวให้อยู่
ดูดซึมให้อยู่ครบ ผิว ผม กระดูก Well U Collagen
กิจกรรมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแล้วก็จะดูแลคุณแม่กิจกรรมลูกเราก็ต้องไม่ลืมเราใช้ร่างกายในการทำงานตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยดีกว่า Well U Collagen ตัวนี้ที่แพทเลือกเลยนะคะที่ตอบโจทย์มากๆแพททานแบบนี้นะคะวันละ1แก้วตอนเช้าค่ะแพทเลือก Well U Collagen ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพรีมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าวันนี้พรีมมีนัดกับดาราสาวสวยท่านหนึ่งนะคะซึ่งเธออยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานกว่า 20 ปีแล้วด้วยค่ะไม่ว่าจะเจอเธอตัวจริงหรือว่าทางโซเชียลค่ะเธอก็มักจะดูดีดูสวยแล้วก็ดูมีพลังงานเหลือล้นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะเธอกินอะไรใช้ชีวิตยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปพบกับเธอกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยที่พรีมพูดถึงแล้วก็นัดไว้วันนี้นะคะนั่นก็คือพี่แพทณปภาตันตระกูลนั่นเองนะคะเห็นว่าพี่แพททำกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตั้งแต่เช้าตื่นมาเนี่ยทำอะไรบ้างคะ
ก่อนหน้านี้ก่อนมีลูกเนี่ยเราก็จะดูแลคุณแม่ใช่ไหมเตรียมตัวของตัวเองแล้วก็ออกไปทำงานวันหนึ่งเนี่ยมากที่สุดก็คือ4งานบ้าง5 งานบ้างพอมีลูกเนี่ยก็จะกิจกรรมจะเพิ่มขึ้นตื่นขึ้นมาเตรียมตัวเองเตรียมลูกจัดกระเป๋าส่งลูกไปโรงเรียนเข้าทำงานเช้าเลิกบ่ายสองตีรถกลับไปรับลูกงานเราก็ต้องทำอย่างที่บอกกิจกรรมลูกเราก็ต้องไม่ลืมทำอะไรบ้างขี่ม้าเซิร์ฟสเก็ตว่ายน้ำ
ค่ะ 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 ค่ะทั้งกิจกรรมส่วนตัวแล้วก็กิจกรรมของครอบครัวด้วยใช่ไหมคะแบบนี้ค่ะพิมเห็นว่ายังไม่โทรมเลยยังดูมี
ใช่ค่ะ
energy อยู่เลยค่ะเคยเจอปัญหาบ้างไหมคะ
คือแพทเนี่ยเข้าวงการมา20กว่าปีแล้วค่ะนั่นแปลว่าเราใช้ร่างกายในการแบบว่าทำงานตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยดีกว่าเราถึงได้รู้ว่า
ค่ะ
เฮ้ยจริงๆมันเสื่อมแล้วนะปกติเราเป็นคนทำงานเนี่ยใส่ส้นสูงมาเลยหลังๆเริ่มรู้สึกปวดเจ็บปัญหาต่อมาผิว
ค่ะ
เพราะว่าแพทเนี่ยส่วนใหญ่เวลาได้งานจะได้งาน outdoor แต่ก่อนผิวเราฟื้นฟูเร็วมากทำไมตอนนี้ผิวเราแบบมันไม่ค่อยโอเค
ค่ะ
อย่างต่อมาเราแต่งหน้านั่นก็แปลว่าเราก็ต้องทำผมด้วย
ค่ะ
ถึงเวลาที่เราต้องดูแลตัวเองหนึ่งคือเลือกรับประทานอาหารออกกำลังกายได้บ้างไม่ได้บ้าง
ต้องมีนิดนึง
ต้องมีนิดนึงแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอต่อให้แพททำทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะดูแลได้แบบทั้งหมดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แพทถึงต้องหาตัวที่จะเข้ามาเสริม
ค่ะ
ทำให้เรากลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็มี energy ได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะแล้วผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะที่พี่แพทรู้สึกว่า ตอบโจทย์แน่นอนตั้งแต่หัวจรดเท้าของเรา
ก็คือตัวนี้ค่ะ Well U Collagen ตัวนี้ที่แพทเลือกเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ตอบโจทย์มาก ๆ เขาเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นั่นแปลว่าเป็นโมเลกุลที่เล็ก การดูดซึมเนี่ยก็จะไวและเร็ว ผลที่ได้เราก็จะเห็นผลเร็วนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะที่แพทเลือกเลยเนี่ยเขาจะได้ให้ถึง 5 ผลลัพธ์เลย ก็จะมีกระดูกข้อต่อผิวผมเล็บเลยค่ะ
คอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่มีขนาดโมเลกุลเล็กมากครับทำให้สามารถดูดซึมนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วและดีกว่าคอลลาเจนแบบปกติ ซึ่งก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกับผู้บริโภค ทั้งในเรื่องของกระดูก ข้อต่อ และทำให้ผิวพรรณแข็งแรงขึ้นได้ด้วยครับ คอลลาเจนแบบไดเปปไทด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น รวมทั้งยังมีสารสกัดที่สำคัญอีก 5 ชนิดที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งจะทำให้เรื่องของกระดูก ข้อต่อ ผิว ผม เล็บ แข็งแรงขึ้นอีกด้วยครับ เราคิดค้นสูตรจากข้อมูลปัญหาของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานคอลลาเจนแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นผล รวมถึงเรื่องของกลิ่นคาวทำให้ดื่มได้ยาก แล้วยังเป็นเรื่องของการที่จะต้องทานอาหารเสริมหลาย ๆ ชนิด เพื่อการแก้ปัญหาที่กังวล แต่ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น จึงได้มีการคิดค้นเป็นสูตรของ Well U Collagen ที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ละลายได้ง่ายทั้งในน้ำร้อนและน้ำเย็นด้วยครับ
เวลยูคอลลาเจนประกอบด้วยสารสกัดที่โดดเด่นทั้ง 6 ชนิด 1. คอลลาเจนไดเปปไทด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ไว มีส่วนช่วยเสริมสร้างผิวหนังและมวลกระดูก 2. คอลลาเจนไตรเปปไทด์ช่วยเสริมสร้างกระดูกข้อต่อและเอ็น 3. วิตามินซี มีส่วนช่วยให้ร่างกายดูดซึมคอลลาเจนได้เร็วขึ้น มีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใส 4. ไบโอติน มีส่วนช่วยให้ผมเล็บแข็งแรงและเรียบเนียน 5. สารสกัดจากจมูกข้าวญี่ปุ่น ให้สารเซรามาย ช่วยให้ผิวหนังสามารถอุ้มน้ำได้ดี ผิวพรรณแลดูสดใสเปล่งปลั่ง 6. สารสกัดจากเห็ดหูหนูขาว อุดมไปด้วยสารอาหาร มีส่วนช่วยชะลอการสูญเสียความชุ่มชื้นของผิว จึงช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผสาน 5 ผลลัพธ์ในหนึ่งเดียวเวลยูคอลลาเจน
นี่ตัวนี้เลย
อ๋อ ค่ะฟังแบบนี้แล้วค่ะพี่แพทอยากลองทานบ้างค่ะ
พรีมไม่ใช่คนเดียวที่อยากลองทานนะยังมีอีกสองสาวนะคะ
ค่ะ
ที่เขาเลือกเวลยูคอลลาเจนนั่นก็คือพี่เจนนี่
ค่ะ
นั่นก็ออกกำลังกายหนักมาก
นั่นสิคะ
แล้วก็แข็งแรงมาก
ใช
ที่สำคั่ญมีลูกเล็กด้วย และอีกหนึ่งสาวก็คือพี่แต้วค่ะ สายแฟชั่นเที่ยวทะเลก็เก่ง
ค่ะ
ผิวยังใสอยู่เลยเห็นไหมคะ วันนี้แพทมีโปรดีมากๆ ทั้งลดแล้วก็แถมด้วย แต่อยากจะให้รีบกันนิดนึงเพราะโปรนี้เนี่ยนะคะ แพทมีให้แค่ 199 เซตเท่านั้นค่ะ
เวลยูคอลลาเจน คอลลาเจนไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ 100,000 มิลลิกรัม 1 กระปุกปกติราคา 990 บาท โทรมาตอนนี้ซื้อ 3 กระปุกแถมฟรี 1 กระปุกมูลค่า 990 บาท ราคารวมปกติ 3,960 บาท พิเศษจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้น จำกัดเพียง 199 เซต สั่งซื้อสินค้าโทร 1781 ไลน์ ID ที่ @rsmall หรือ Facebook rsmall Official ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
จุดประสงค์หลักๆเลยนะคะ ที่เราทานคอลลาเจนตัวนี้ช่วยเรื่องข้อเข่าข้อต่อของเราอะค่ะ เวลาเราใส่รองเท้าส้นสูงไปทำงาน หรือว่าเวลาเราทำงานบ้าน ขึ้นเดินลงบันไดเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาดังกรอบแกรบแต่ว่าหลังจากที่เราทานไปได้ประมาณสักครึ่งกระป๋องอะค่ะ เรารู้สึกเลยว่าผิวผมเล็บเราอะมันดูดีขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ หน้าก็ดูนุ่มเด้งขึ้น ตอนนี้นะคะผสมคอลลาเจนตัวนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สามีทานค่ะ
นอกจากเวลาทำงานแล้วนะครับผมก็จะมีกิจกรรมในส่วนของการออกกำลังกายตอนอยู่บ้านนะครับก็จะมีในส่วนของการดูแลสวนตัดหญ้านะครับพอเราอายุเยอะขึ้นนะครับเริ่มมีอาการเจ็บไม่ว่าจะเป็นตามข้อนะครับช่วงขาลงไปตรงนี้ทำให้ผมรู้สึกกังวลเป็นอย่างยิ่งเลยครับน้องสาวนะครับก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์คอลลาเจนของ Well U ครับตอนแรกผมมีความเชื่อว่าคอลลาเจนเนี่ยจะมีความคาวแต่พอได้ลองผสมในเครื่องดื่มก็คือกาแฟผมดื่มไปรู้สึกว่าดื่มง่ายครับไปลองกับน้ำเปล่าก็ปรากฏว่าดื่มง่ายเช่นกันผมดื่มหมดไปแล้ว1กระป๋องเวลาวิ่งมาราธอนเราไปเจอช่วงสายๆที่แสงแดดแบบแรงๆผิวเราจะค่อนข้างแห้งแล้วก็แสบผิวอย่างมากแต่พอได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นี้นะครับเรารู้สึกว่าการฟื้นตัวของผิวนั้นค่อนข้างดีเลยทีเดียว
โดยส่วนตัวพี่แพทย์ว่าใครคะที่เหมาะจะทานบ้าง
ตั้งแต่ 20 ปีเป็นต้นไปเนี่ยคอลลาเจนเขาเลิกผลิตละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ 20 ปีเลย หรือใครอยู่ที่บ้านเห็นแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเริ่มไม่เหมือนเดิม นี่เลือกเวลยูคอลลาเจนไปดูแลสุขภาพของท่านได้เลยค่ะ ทานง่ายมาก
ทานง่าย
พี่พรีมชอบทานน้ำอะไรคะ
เป็นน้ำส้มได้ไหมคะ
จะเป็นน้ำส้มน้ำเปล่าได้หมด รวมถึงโรยในอาหารก็ได้ พอเปิดกระป๋องออกมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ข้างใน
โอ
ก็จะมีนี่ถุงฟอยล์แบบนี้อีกหนึ่งชั้น
้ ค่ะ
ป้องกันในเรื่องของความร้อนแล้วก็ความชื้นค่ะ
รสชาติน้ำส้มไม่เปลี่ยนเลยและที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
นี่ เห็นไหมคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการทานคอลลาเจนบอกว่าทานยาก ให้เลือกเวลยูคอลลาเจนค่ะ ตัวนี้ทานง่ายมากๆ ละลายไว แล้วก็ดูดซึมไวด้วยค่ะ เซตนี้ค่ะ 3 แถม 1 นะคะ สามารถทานได้ประมาณ 80 วันเลย ตกวันละแค่ 24 บาทเท่านั้น คุ้มมากๆกับการดูแลสุขภาพของเราค่ะ
เวลยูคอลลาเจน คอลลาเจนไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ 100,000 มิลลิกรัม 1 กระปุกปกติราคา 990 บาท โทรมาตอนนี้ซื้อ 3 กระปุกแถมฟรี 1 กระปุกมูลค่า 990 บาท ราคารวมปกติ 3,960 บาท พิเศษจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้น จำกัดเพียง 199 เซต สั่งซื้อสินค้าโทร 1781 ไลน์ ID ที่ @rsmall หรือ Facebook rsmall Official ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
และอย่าลืมนะคะ Well U Collagen ที่แพทเลือก ดูดซึมให้แพทสวยด้วย Well U Collagen ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะก็หมดเวลาของพรีมแล้วก็พี่แพทลงแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกับสิ่งดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะที่ RS Mall TV ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ